คุยก่อนเกมลิเวอร์พูลเยือนเชลซี สวัสดีครับ นี่คือช่องเกาะกำแพงแอนฟิลด์นะฮะลิเวอร์พูลครับจะมีโปรแกรมออกไปเยือนเชลซีครับในศึกพรีเมียร์ลีกวันเสาร์นี้เวลา 5 ทุ่มครึ่งครับลิเวอร์พูลครับต้องมีความเปลี่ยนแปลงบ้างแล้วครับใน 11 ตัวจริงครับซึ่งผมมองว่าอิบราฮิมาโกนาเต้ครับควรจะนั่งสำรองได้แล้วแล้วก็เอาโจโกเมสครับลงมาจับคู่กับเวอร์จิลฟานไดดูครับว่าลิเวอร์พูลจะดีขึ้นบ้างไหมครับในแผงเกมรับเนาะแล้วก็ทาง โกครับอลิสันเบเกอร์น่าจะบาดเจ็บลงไม่ได้แน่ๆครับจะเป็นมามาดัชวิลลี่ครับที่จะมาเฝ้าเสาแทนในเกมวันเสาร์นี้ ส่วนแบ็กซ้ายครับอาจจะเป็นเคอร์เคสอยู่เหมือนเดิมครับส่วนแบ็กขวาผมมองว่าควรจะเป็นแบดลี่ ทางฟิมปงจะเล่นเกมรับไม่ค่อยดีครับซึ่งทางเชลซีครับมีปีกที่ค่อนข้างมีความเร็วแล้วก็ skill ค่อนข้างสูงครับทางแบดลี่อาจจะเล่นเกมรับได้ดีกว่าทางฟิมปงฮะ ส่วนกองกลางครับผมมองว่าแมตช์นี้ควรจะ drop เวียตฮะแล้วก็ส่ง3ตัวกองกลางคนสำคัญของลิเวอร์พูลครับเป็นแม็กอลิสเตอร์โดมินิกโซบอสไลน์แล้วก็ไลอันกาเฟนเบิร์กครับลองมาเล่นกัน3คนดูว่าเพราะว่ามีนัดหนึ่งที่ลิเวอร์พูลเล่นกัน3ตัวเนี้ยก็คือเกมตรงกลางดีมากๆครับพอมีเวียตเหมือนแบบทุกอย่างมันจะดูแบบยังไม่เข้าที่เข้าทางครับเวียตอาจจะต้องนั่งสำรองก่อนนะในเกมนี้ ส่วนปีกซ้ายครับอาจจะเป็นโคดี้กักโปฮะที่ยังได้โอกาสอยู่ครับส่วนปีกขวาเป็นโมฮัมเหม็ดซาร่าครับ และหน้าเป้าครับเป็นอเล็กซานเดอร์อีซักอย่างแน่นอนครับเพราะอูโกเอกิติเก้ยังบาดเจ็บอยู่นะน่าจะ ลงเกมวันเสาร์นี้ไม่ทันครับอูโกเอกิติเก้ของเรานะ ส่วนอาร์เนอร์สล็อตจะมาแผนไหนก็ผมคิดว่าถ้าเป็นกองกลาง3ตัวเนี้ย ผมว่ายังมีสิทธิ์ครับมีสิทธิ์ที่ลิเวอร์พูลจะครองเกมตรงกลางได้ดีกว่าที่จะเป็นฟอร์เรนเวียตแล้วก็ ทางโดมินิกโซบอสไลน์แล้วก็ไลอันกาเฟนเบิร์กเนาะซึ่ง ผมว่าเวียตยังต้องปรับจูนกันอีกฮะอาจจะลงมาในเกมที่ชนะขาดแล้วบ้างหรือว่าแบบเป็นเกมที่เราไม่ได้เน้นผลสกอร์ขนาดนั้นนะให้เวียตลงมาปรับตัวหรือว่าทางอาร์เนอร์สล็อตครับควรจะเปลี่ยนแผนฮะอาจจะไม่ต้องให้เวียตครับวิ่งทั้งเกมวิ่งทั้งสนามขนาดนี้เพราะว่าจริงๆเวียตครับจะเป็นนักเตะที่ไม่ต้องวิ่งเยอะขนาดนี้พอเขาวิ่งเยอะเหมือนพละกำลังร่างกายของเขาอ่ะมัน ยังไม่พร้อมที่จะต้องวิ่งขนาดนี้ครับทำให้เวลาเขาได้บอลหรือว่า จะสร้างสรรค์เกมเนี่ยเหมือนแรงเขาใช้ไปกับการวิ่งหมดแล้วฮะ ซึ่งการพลิกบอลหรือการจ่ายบอลของเวียตเนี่ยเขาก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับลีกอังกฤษให้ได้ครับไม่งั้นเขาจะลำบากแน่ๆครับ ส่วนอเล็กซานเดอร์อิซักครับก็ยังตามหา สกอร์ลูกแรกในพรีเมียร์ลีกกับลิเวอร์พูลอยู่เนาะซึ่งเราก็ต้องให้กำลังใจครับขอให้แมตช์วันเสาร์นี้ที่จริงๆอิซักครับเขาชอบยิงเชลซีด้วยนะแมตช์วันเสาร์นี้ก็อาจจะมีโอกาสนะครับที่อิซักจะเบิกสกอร์แรกให้กับลิเวอร์พูลในศึกพรีเมียร์ลีกได้เนาะ โอเคครับวันเสาร์นี้ผมคิดว่า เชลซีกับลิเวอร์พูลน่าจะออกผลเสมอไม่ก็เฉือนกันแค่ลูกเดียวครับไม่น่าจะชนะกันขาดหรือแพ้กันขาดขนาดนั้นครับโอเคครับใครมีความคิดเห็นยังไงครับ คอมเมนต์มาได้เลยนะฮะโอเคครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้เพจเกาะกำแพงแอนฟิลด์ด้วยนะฮะวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีจ้า